สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ID line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ สวยๆเก่าๆทุกองค์เลยพี่ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่ชอบองค์ไหน สนใจองค์ไหนโทรตามเบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่รุ่นอ่าสร้างสะพานปีสองแปดนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่ารุ่นรวมใจสร้างสะพานนะพี่ ดูนะครับปีสองแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดอย่างเงี้ยพี่สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อกันนะพี่เป็นหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับพศสองสี่หกเก้านะพี่สภาพใช้นะพี่ องค์นี้สภาพใช้นะพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ดูห่วงจะขาดเลยพี่ดูครับ ห่วงจะขาดเลยนะพี่ดูนะครับดูครับเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่สภาพใช้นะครับ ดูนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะพี่เหรียญนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดอ่าบล็อกวงเดือนนะพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับเป็นบล็อกวงเดือนใหญ่นะครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่ดูพี่เป็นพระยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับจมูกยังโด่งอยู่นะพี่ แค่กระไหล่หลุดเฉยๆนะพี่ดูนะครับเสาอากาศคมๆชัดๆนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ คมชัดมากเลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่พร้อมตลับเงินนะพี่เป็นเลี่ยมเงินหนาๆเลยพี่เลี่ยมเงินใหญ่นะพี่เลี่ยมประมาณพันห้าพี่พันห้าถึงพันแปดนะพี่บางทีอาจถึงสองพันพี่เป็นพระ เพราะหลวงพ่อทวดองค์เขื่องอยู่นะครับพี่ ผมเอาพี่พันสามร้อยบาทนะพี่พร้อมตลับเงินเลยนะครับ ดูนะครับ พร้อมกรอบเงินเลยพี่สวยมากพี่ ดูนะครับ เจ้าของกว่าจะให้มาได้นะพี่ บวกบางๆเองนะพี่พันสามร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่ศิลานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เป็นเหรียญเหนือดวงนะพี่ ดูครับตัวหนังสือคมชัดเนื้อทองแดงมันปูพี่ดูนะครับ พี่ดูเส้นขอบเหรียญเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทางรถไฟนะพี่เขาเรียกอย่างนั้นนะพี่เห็นเซียนก็คุยกันนะครับ ดูครับจะมีเส้นวิ่งเลยพี่ขอบเหรียญนะพี่ด้านขอบ นี่พี่เห็นไหมพี่เส้นวิ่งขอบเขาบอกอะไรเหมือนทางรถไฟอะไรแบบนั้นนะพี่ เนื้อ แบบเนื้อตึงสวยงามเลยพี่ดูนะครับตัวหนังสือคมชัดมากเลยนะครับหน้าตาคมชัดเป็นเนื้ออ่าทองแดงมันปูนะพี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับดูนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับสวยแชมป์เลยนะครับพี่ดูนะครับ สวยแชมป์เลยพี่ดูนะครับ ดูเส้นคมๆเลยเห็นไหมครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่จะมีเม็ดผดแล้วก็มีขีดผ่าลงมานะครับ ดูครับอันนี้จะเป็นโค้ดอุนะพี่ ดูครับ โค้ดอุนะพี่ เห็นไหมพี่ตอกโค้ดตัวอุชัดเจนนะครับ คมชัดมากเลยพี่ดูนะครับดูเส้นขนแมววิ่งเลยพี่เป็นเหมือนวงเดือนเลยนะพี่เห็นไหมครับ เอาไปเบาๆนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่สวยเดิมราคาแบ่งปันเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อ่า เหรียญเจ้าสัวนะพี่เป็นเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับ ดูพี่โหเนื้อนึกว่าทองคำเลยนะพี่สวยมากนะพี่ดูตอกสามโค้ดนะครับ ดูครับ ตอกสามโค้ด ดูพี่ใช้อ่าเขาตอกนะพี่ตอกสามโค้ดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ โห เนื้อพี่ ทองคำแท้ๆเลยพี่ ดูเหมือนทองคำเลยพี่ผมไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่ได้มา แบบนี้ประมาณนี้เลยนะพี่โอ้โห สวยมากพี่สวยมากพี่เอาไปเบาๆนะพี่ เอ่อแปดร้อยนะพี่แปดร้อยนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ แปดร้อยบาทเป็นเจ้าสัวสองตอกสามโค้ดนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่แต่งตะไบหยาบๆเลยพี่ดูนะครับ แต่งตะไบหยาบๆเลยนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูครับ ดูครับจมูกฝรั่งเลยพี่จมูกฝรั่งเลยครับเนื้อเหลืองอมเขียวเลยพี่เนื้อเหลืองอมเขียวเลยครับ พร้อมใบรับรองด้วยนะพี่ลืมเลยพี่ นี่พี่พร้อมใบรับรองพี่ดูครับองค์เดียวกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูครับจะมีรอยรูงี้องค์นี้ก็มีนะครับ ดูพี่ ดูพี่ ดูครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูพี่สมาคมนิยม ผู้นิยมพระเครื่องบูชาไทยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เอาไปในราคา แปดร้อยบาทนะครับพร้อมใบรับรองเลยนะครับให้ไปพร้อมใบเลยนะพี่ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับพร้อมกระตุดแบบนี้พี่พร้อมกระตุดแบบนี้เลยพี่กระตุด ของท่านนะพี่ ดูครับ ต้องเป็นแบบนี้พี่สวยคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูครับลงรักเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงด้านหลังหลวงพ่อเจริญนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมไม่สวยเดิมพี่ดูนะครับเหมือนมีจานหรือมีอะไรอยู่เห็นไหมครับเป็นกระดาษหนังไก่ที่พี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่านเลยนะพี่ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเจริญนะพี่สวยเดิมพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อขาวนะพี่เหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับ เขียนว่าวัดหลักสี่นะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับเป็นเหรียญ หูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกเรียบๆเลยนะครับ <coughs> ดูนะครับ สวยเดิมพี่ขอบเรียบๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับมีจานด้วยนะพี่เหรียญนี้มีจานนะครับพศสองสี่ หกเก้านะครับสองสี่หกเก้านะครับเอาไป เท่าไหร่ดี เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญทรงหยดน้ำนะครับ ดูครับพศปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่ ดูครับเป็นอ่า ทรงหยดน้ำพี่แบบนี้เลยพี่เป็นหลวงพ่อลุ่งนะพี่เป็นหลวงพ่อลุ่งวัดอะไรนะท่ากระบือนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับผมเพิ่งดูในเน็ตพี่ผม จำชื่อหลวงพ่อเนี่ยพี่รุ่นนี้เลยพี่ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะพี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะพี่ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ ดูครับ เนี่ยพี่ที่สระไอพี่มีขีดเห็นไหมครับพี่ เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะมีขีดคมชัดนะพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูนะครับ เส้นขีดคมๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา อ่า เจ็ดร้อยบาทนะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่สภาพผ่านการใช้งานมานะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับดูด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะก้อนรอยเชื่อมนะพี่ เชื่อมหยดลงมานะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดนะพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับดูนะครับ เหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับเอาไปในราคา เจ็ดร้อยบาทนะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับดูครับเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูครับมีจานด้านหลังนะพี่ดูครับจานคล้ายเลขสามเห็นไหมครับ พิมพ์อันนี้จะเป็นพิมพ์รัศมีนะพี่ใช่ไหมครับหรือพิมพ์อะไรนะ มันมีหลายพิมพ์มากพี่ดูครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้พี่ดูครับสวยเดิมเก่ามากเลยพี่ องค์นี้เก่ามากเลยครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับอันนี้จะเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดนะพี่อันนี้จะเป็น ลืมชื่อกุเลยพี่เป็นพระรอดนะครับ ดูครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ เป็นพระรอดนะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับผมจำชื่อกุไม่ได้แล้วนะครับ รายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์คอแอลนะครับปีหนึ่งห้านะพี่ดูนะครับชัดไหมครับพี่ นะพี่ สวยเดิมพี่กิ่งดังมากเลยครับ ดังใสจริงๆนะพี่ สวยเดิมมากเลยนะครับพี่ดูนะครับดูครับ ดูครับมีหัวตาพี่เห็นไหมครับ ตาเป็นสองชั้นนะพี่ไอ้กล้องไม่ค่อยชัดเลยนะพี่ ดูนะครับ คอแอลลึกๆเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กับบล็อกหลังนะพี่หูจะปิ้นมาด้านหลังนะครับ พี่ดูนะครับหูจะปิ้นมาด้านหลังเห็นไหมครับ เป็นบล็อกประกบนะพี่เห็นไหมครับพี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ดูสระอีนะพี่เหมือนลูกศรหัวธนูเลยครับ สวยเดิมพี่ต่อโค้ดเลขหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ดูนะครับต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับเอาไปในราคาแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ อ่าเหรียญรูปเต่าที่เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ เลี่ยมเก็บเนื้อไว้อย่างดีเลยนะพี่ขนาดอยู่ในเลี่ยมยัง เก่าขนาดนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญ ทรงรูปเต่านะพี่ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ครับพศสองห้าห้าแปดนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันนะพี่ดูครับ เก่ามากพี่เพิ่งได้มาเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยพี่ดูครับ เพิ่งขอแบ่งเข้ามาเลยพี่ดูครับ ปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับสวยเดิมเก่ามากเลยนะครับ ขอบเรียบไปหมดแล้วนะพี่ สภาพผ่านการใช้งานมานะพี่ เอาไป หกร้อยพอนะครับหกร้อยบาท รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอาเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปีสองสี่หกหกนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ ดูครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้ครับเอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ วัดอันนี้เป็น วัดสามปื้มนะพี่เป็นพระวัดสามปื้มนะครับดูครับกลีบบัวใหญ่นะครับสวยๆนะพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เป็น พระวัดสามปื้มนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่เป็นพิมพ์กลีบบัวใหญ่นะครับเก่ามากพี่ดูนะครับเก่ามากเลยนะครับดูนะครับ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เก่าจัดนะพี่เก่าจัดเลยพี่เลี่ยมกรอบเก็บเนื้ออย่างดีพี่เลี่ยมอย่างเงี้ยดีนะพี่น้ำเข้าไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบพระจะหักจะแตกนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับดูครับสวยเดิมคมชัดเลยพี่สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ นะครับเป็นบล็อกคงเคนะพี่บล็อกคงเคนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดาพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ดูครับมีปิดทองด้านหลังเลยพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมพี่สวยเดิม สวยมากพี่ชอบมากเลยพี่องค์นี้ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลัง ยันสี่นะครับหลังยันสี่นะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ด้านหลังนะครับ ดูนะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไปในราคา อ่า กล่องกระตุกนิดๆนะพี่ เอาไปหกร้อยพอนะพี่หกร้อยนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพศสองสี่แปดสองนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับบล็อกดอกจันแตกเลยนะพี่ดูนะครับเป็นบล็อกดอกจันแตกเลยนะครับ นะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหนาๆเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้เป็นพระ หลวงพ่อเดิมนะพี่กุพนมรอบนะพี่วันนี้ผมได้มาสามสององค์นะพี่สององค์นะครับดูนะครับ เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าอะไร ลูกกระเดือกนะพี่หรือคอติ่งนะพี่เขาเรียกว่าลูกกระเดือกนะพี่พิมพ์ดูครับเป็นพิมพ์ลูกกระเดือกนะครับเป็นพระกุพนมรอบนะพี่ ดูครับเป็นพิมพ์ลูกกระเดือกนะครับ ดูครับเก่านะพี่เก่าถึงเขาบอกว่าหลวงพ่อเงินเอ้ยหลวงพ่อเดิมปลุกเสกเองเลยนะพี่รุ่นนี้นะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมนะพี่ อันนี้องค์ที่หนึ่งอันนี้องค์ที่สองนะพี่ดูองค์ที่สองนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นพิมพ์คอติ่งเห็นไหมครับพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูครับ รายการนี้เป็นรายการที่สองที่ปีมีจำนวนสององค์ใครจะปิดก็ปิดอ่านี้เลขหนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้ องค์ที่สองที่ นี่พี่ สภาพยังสวยอยู่นะพี่เอาองค์ละหนึ่งพันบาทนะพี่ราคาวัดเลยนะพี่ ที่วัดนะพี่เขาบอกว่า ไม่ถึงครึ่งวันนะพี่หมดเลยนะพี่องค์ละหนึ่งพันนะพี่ตอนนี้เขาบอกราคาไปไกลนะที่พี่เห็นเขาคุยกันนะครับพี่ ดูครับรายการนี้จะเป็นอ่าพระปิดตานะพี่พังพระการนะพี่เป็นพระปิดตาพังพระการนะพี่ น่าจะปีสามกว่านะพี่ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงเหมือนทองแดงผิวไฟนะครับ สวยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไป ห้าร้อยบาทนะพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าประหลัดขิกนะพี่แต่เขาบอกเลยพี่เป็นงานะครับ ผมดูเป็นงาพี่ดูนะครับ ผิดถูกก็จะว่ากันนะพี่แต่ผมดูเป็นงาเลยนะครับ เนี่ยพี่งาแน่นอนนะพี่ผมดู นะครับมีอักขระลายยันต์นะพี่ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่ทำมาแบบนี้พี่ใช้งาแบบนี้พี่ราคาจองก็ต้องแพงพี่แต่อันนี้เก่านะพี่เก่านะครับ เอาไป หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้ อ่าเป็น รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายที่พี่มีหมุดเจาะอย่างนี้ด้วยนะครับพี่ ฝังหมุดด้วยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ก้นจะมีอุแบบนี้เลยนะครับเอาไป หกร้อยบาทนะพี่องค์นี้ไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเดิมๆนะพี่เหมือนยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไปอ่า เอาไป เจ็ดร้อยนะพี่เป็นเจ็ดร้อยเป็นปีสองสี่เก้าเจ็ดนะพี่ด้านล่างจะมีรูเจาะอยู่นะพี่มีเจาะรู อุดผงด้วยนะครับรายการต่อมานะพี่รายการนี้นี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อหลุ่นนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นยันอุใหญ่ ฉายาเก้ายอดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่เนื้อทองแดงเก่าๆพี่เป็นขอบกระบอกเก่าๆเลยครับดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ หนาๆพี่เหรียญหนาๆเลยนะครับเอาไปในราคา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะพี่หลวงพ่อหน่ายนะครับ รุ่นแรกนะพี่เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อหน่ายรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเก่ามากเลยนะครับ ดูนะครับ รุ่นหนึ่งนะพี่มีเลขหนึ่งปีหนึ่งแปดนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระระฆังหลังค้อนนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับเป็นพระระฆังหลังค้อนนะพี่เอาไปในราคาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อต้มนะพี่ดูครับวัดท่าตะแบงเป็นเหรียญเหนือดวงนะพี่มีกล่องด้วยพี่กล่องผมวางไว้ตรงไหนนะมีอยู่พี่มีกล่องอยู่นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยพี่ดูนะครับ เลขโค้ดหนึ่ง เจ็ดเก้าพี่เลขโค้ดหนึ่งเจ็ดเก้าเออ ไม่ตีกล้องไม่ค่อยแจ่มเลยวันนี้พี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญเหนือดวงนะพี่เป็นเนื้อทองแดงคล้ายๆทองแดงมันปูนะพี่ดูนะครับสวย เดิมแบบนี้พี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับ เอาไปหกร้อยบาทพี่มีกล่องให้ด้วยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่นะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูขีดคมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ วอลแหวนมีเนื้อเกินนะครับวงห่วงเหมือนมีปิงเกาะโซโลโอปินนะพี่ดูครับ ดูครับมีจานด้วยพี่เหรียญนี้มีจานด้วยครับดูครับสวยๆเดิมๆเหรียญนั้นหนาเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นหลวง พ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ดูนะครับ วัดพระโคนะพี่ดูนะครับสวยเดิม คมชัดแบบนี้นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับ ดูนะครับ เก่ามากเลยพี่เอาไปในราคา เอ่อ หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเอ่อหลวงปู่ศิลานะพี่เป็นหลวงปู่ศิลานะครับดูนะครับสวยเดิมเลยครับพี่ ดูนะครับสวยเดิมพี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับสามหกสามนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่มีกล่องด้วยนะพี่อันนี้ลงยาเขียวนะพี่ลงยาเขียวคุยพื้นต่อโค้ดด้านหลังนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่สวยเดิมเลยนะครับพี่ ดูครับพี่มีกล่องเลยนะครับรุ่นอ่า พญาพาลีครับพร้อมกล่องเลยพี่พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรยักษ์วัดละมุดนะพี่หรือว่าท้าวเวสสุวรรณอะไรแบบนี้นะพี่ สวยเดิมพี่มีจานด้านหลังด้วยนะครับดูครับ มีจานด้านหลังนะพี่เก่าๆแบบนี้พี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูครับ เก่าๆเลยพี่เอาไป อ่าหกร้อยบาทนะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายนะพี่อันนี้มีใบรับรองนะพี่ประกวดได้อันดับหนึ่งนะครับ นี่พี่สมาคมใหญ่นะพี่ดูจะมีเลขนะพี่เลขดูครับ ดูครับ ดูพี่ติดรางวัลอันดับหนึ่งนะพี่ดูนะครับ รายการที่หนึ่งพัน หกร้อยสิบนะพี่นะครับพี่แล้วก็จะมีเลขตรงนี้นะพี่สามห้าแปดแปดหนึ่งนะครับ ดูครับ เหรียญเสมาฟ้าประทานร้อยปี ฉลองสมณศักดิ์หลวงพ่อพัดนะพี่วัดห้วยด้วนปีหกสี่นะพี่ทันหลวงพ่อนะครับ สวยเดิมพี่ ดูพี่องค์เดียวกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เป็นเนื้ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะแบ็คคิงหรืออะไรนะพี่เขาเรียกแบ็คคิงนะพี่เรียกผิดเรียกถูกนะพี่ ดูครับเป็นเหรียญพายศนะพี่ดูครับ เลขโค้ดไหมเนี่ยเลขโค้ดไหมเนี่ยอ๋อเลขโค้ดอยู่ฝั่งนี้ครับเจ็ด สี่สามนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ เหมือนคล้ายๆเนื้อ สองเค เลยพี่แต่อันนี้เป็นแบ็คคิงนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยนะพี่ถึงว่าได้ที่ที่หนึ่งเลยพี่สวยมากพี่ชอบเลยนะครับพี่เอาไปเลี่ยมทองเลยพี่โอ้โหขอบอกเลยนะครับ เอาไป ราคาแบ่งปันนะพี่ ห้าร้อยพอพี่อ่ะพร้อมให้ใบไปด้วยนะครับห้าร้อยพอนะครับ ซื้อมาสี่ร้อยแล้วนะพี่ ขายห้าร้อยกำไรห้าสิบบาทด้วยหักส่งแล้วนะพี่ แต่ <laughs> ไม่ลดแล้วนะครับพี่ อ่า วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะพี่ สนใจตรงไหนชอบตรงไหน โทรมาได้เลยครับ ตามเบอร์นี้ครับ ID line ก็เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า เลยนะครับ อ่า ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ